ไทยทีวีสีช่อง 3 Minds at Work บันทึกกรรม
เคยมีคนบอกกับผมว่า ผมคือฮีโร่ของพวกเขา การชกแต่ละไฟต์ของผม สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย แต่ก่อนที่ผมจะมาเป็นฮีโร่และเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครๆนั้น ผมเองก็มีฮีโร่อยู่คนหนึ่ง
เฮ้ยมาจำที่เว้ยเตรียมตัว ระวังไป เฮ้ย อ้าวไอ้จอมที่โหลแล้วมึง ไอ้เทยที่สองแหมไอ้ดำไปไหนวะ ไอ้ดำไปไหนวะ นั่นแน่ไอ้ดำที่หนึ่งเว้ยเล่นอะไรแม่งก็ชนะโอ้โหไอ้ดำชนะอีกแล้ว
อะไรวะไอ้ดำชนะอีกแล้วอะ
โอ้โหแม่งเล่นอะไรก็ชนะ
ไอ้ดำชนะอีกแล้วอะ กูอะแพ้ตลอดเลยอะ
ก็มึงกากไง
อย่างไอ้ดำอ่ะมันอึดจะตายเล่นแล้วก็จะชนะไปหมดแหละ
เฮ้ย แต่มีอยู่คนหนึ่งนะเว้ยที่ไอ้ดำอ่ะสู้ไม่ได้หรอก
ใครวะ
งงงงงง ก็พี่หม่องไงที่เป็นนักมวยชกหลายๆแชมป์อ่ะ
พี่หมอ
อ๋อ
อ๋อที่เป็นนักมวยอะเก่งๆอะ
พี่หมองอ๋อนึกออกแล้ว
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
เออต่อยเก่งอะ
มาแต่ละหมัดนี่สุดยอดครับโดนไปนี่น็อกทุกรายดู
เออ
โอ้โห เนี่ยแหละค่ายมวยพี่หม่องเขา
โอ้ย ได้ข่าวมานะเว้ย แล้วพี่หม่องเขาไปชกที่ไหนอะคนไปเชียร์กันเพียบเลยว่ะ
โอ้โหเสียงแน่นมาก
โอ้โห
แทบหักสองท่อนเลย
ว่านะเว้ยใครชกกับพี่หม่องขี้ไหลแน่เลยว่ะ
เฮ้ย ข้าว่านะ แค่เตะต้นกล้วยแค่เนี้ย ข้าก็เตะได้วะ
เตะได้อะ
ไหวอะ
ไหวเหรอ
สู้แรงเขาได้อะ
โอ้ย สัตว์แรงเลย
โอ๊ย
ฮะ
โอ๊ย
ฮะ
โอ๊ยเจ็บ
โอ้เมื่อกี้บอกว่าอะไรโอ้แค่ต้นกล้วยแค่นี้กูเตะได้
โอ๊ย
เป็นไงล่ะ
พอเตะเข้าไปเจ็บโตขึ้นไปมันจะทำอะไรกิน
บนเวทีนะเว้ยเขาซัดกันน่ะแรงกว่านี้อีก รู้เปล่า
เวทีอะไรของมึงวะ
นี่มึงไม่รู้จักเวทีมวยเหรอเนี่ย โอ้โห แย่จริงๆไม่รู้จัก
เวทีมวยไง
ไปสิงสถิตอยู่ที่ไหนมาเขาเตะกันตุบตับตุบตับ
ไปอยู่ไหนมาเนี่ยครับคุณพี่
เออ
ฮะ หมาหนักเกิน
เฮ้ย พวกเองอ่ะ อาทิตย์หน้าข้าจะขึ้นชก พวกเองอ่ะอยากไปดูข้าไหมล่ะ
เฮ้ยจริงดิพี่
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ไปปะเนี่ย
เฮ้ยไปดิ
กูสองคนอ่ะ
ไปอยู่แล้ว
เฮ้ย
แน่
ฮะ
แต่ข้าต้องไปขอแม่ก่อนว่ะ
เอ้า
เราจะไปได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
จะไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ยไม่เคยเห็นเวทีมวย ให้เองไปเหรอ
ดำ ดำ โอ้ย ดำ มานอนอะไรตรงนี้ลูกตื่น
ผมมารอแม่
จะมารอแม่ทำไมล่ะ
ก็ผมจะขอแม่ไปดูมวยที่วัดได้ไหมแม่
เอ้า อยากไปก็ไปสิ
จริงนะแม่
เออ
เย้แม่
เหนียวเหนียวเหนียว
ครับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
วันนี้จะแจกเลยครับคู่ละ 2,000 บาท
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เฮ้ยดูดิเฮ้ย โคตรสวยเลยอ่ะด้วยอุ้ย
โอ้ดูนี่เหมือน
แล้วพี่มองอยู่ไหนวะ
นั่นเป็นครั้งแรกที่ผม ได้เห็นเวทีมวย ทันทีที่ได้เห็น ผมอยากขึ้นไปยืนบนนั้น อยากให้เสียงเชียร์ที่ดังกึกก้อง เรียกชื่อของผม
ตีเขาไม่ต่อยผมก่อนนะน่ะ
นี่ นั่นแน่ นี่ หนีแม่มาดูมวยใช่ไหม
เฮ้ยเปล่านะนะ ฉันขอแม่มาก่อนแล้ว
ใช่เปล่า
ใช่สินะ
ชัวร์นะ
จริงเนี่ยฉันมาดูเพื่อนฉันต่อยมวยเนี่ย
โอ้ พี่หมอง
เอานะรู้จักด้วยเหรอ
ไอ้นี่มัน ไม่ดังนะเว้ย
เอาละครับสำหรับมวยคู่ต่อไปนะครับพบกับฝ่ายแดงไอ้มองแข้งสักเหล็กหรืออีกฉายาเรียกว่าจอมโหดเมืองสุรินทร์
จะชูยัง
และคู่ท้าชิงของเขานะครับฝ่ายน้ำเงินสกินเดียวลูกเจ้าพ่อมเหสัก ยกที่หนึ่งเริ่มครับ ไอ้มองแข้งสักเหล็กครับแข้งขวา บอกมานะครับว่าจะเอาเงินค่าตัวต่อยมวยไปไถ่ควายช่วยแม่นะครับโอ้เข้าวงในกันอยู่นี้ปั้มกันอยู่นี้ขวา ยับขวาไอ้มอง สุรินทร์ เต็มปลายคางเลยครับลูกนี้สกินเดียวลูกกรนับสองนับสามนับสี่นับถึง10กรรมการก็ยุติการแข่งขันครับโอ้ ยกมือให้ไอ้มองแข้งสักเหล็กหรือฉายาจอมโหดเมืองสุรินทร์ฝ่ายชนะดีเกโอไปในยกหนึ่งเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับโอ้สุดยอดมากครับ โอ้โหคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆครับแม่สำหรับคู่เอกในวันนี้แค่เพียงแค่ยกเดียวเท่านั้นก็โดนศอกของไอ้หมองเข้าไปปลายคางลงไปนอนกอง
สวัสดีครับ พี่จอมโหดเมืองสุรินทร์โอ้โหเมื่อคืนผมยังดูพี่อยู่เลยนะครับคือฝีมือพี่สุดยอดมากเลย ที่ผมมารบกวนพี่ในวันนี้ หลานผมมันจะมีเรื่องจะคุยด้วย
นะ ไหนนะบอกฉันว่านะจะพูดให้
เอาก็พูดให้แล้วไงเอาสิ
เอาเลย
เอาเลยเอาดิ
พี่มอง ฉันอยากเป็นนักมวยอย่างพี่
เองอยากเป็นนักมวยใช่ไหม ถ้างั้นสิ่งแรกอะที่เองต้องทำ คือ เองต้องฝึกซ้อมให้หนักเองทำได้ไหมล่ะ
ได้พี่ได้
โอ้โห แม่ ตาจะ ตู้ ไอ้ดำ ไอ้ดำ นั่นไง ไอ้ดำ เฮ้ยไอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เจ้านั่นแน่ เฮ้ย ไอ้นี่เชิงมวยมันไม่ธรรมดาเว้ย พรุ่งนี้เนี่ยเขามีเปรียบมวยเนี่ย เอ็งสนใจป่ะ
จริงเหรอนะ
เอ้าจริงเนี่ยวะ
39
มีใครจะเอากับมันบ้าง ว่าไงมึง
ไอ้ดำ เอาเปล่า เอาเปล่า เอ็ง ต่อยไอ้นี่ เอาดิ ต่อยเลย ชกมือเอ็งต่อยไอ้นี่เอาเลย เออ ลุย
ผมเอาครับ
มึงเหรอดีมากมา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 รูปหล่อ ผิวนี่ขาวยังกับสำลีเลยมึงมา
ชื่อดำ ชื่อจริงชื่อเด็กชายสมบัติบัญชาเมฆครับ
มึงไม่บอกชื่อพ่อชื่อแม่มึงด้วย
แม่ชื่อปานน้าชื่อตุครับ
กูประชด ใครก็อยากจะรู้ชื่อพ่อชื่อแม่มึงกูถามหมายถึงชื่อนักมวยมึงอะชื่ออะไร
ชื่อนักมวยผม
ใช่
นะมีชื่อนักมวย
เป็นนักมวยเนี่ยมันจะต้องมีชื่อ
โหนะเรื่องแค่นี้เอง
ว่าแต่ เอ็งมันจะใช้ชื่ออะไรดีวะ อ๋อ ชื่อนักมวยของมันนะครับมันชื่อว่าดำทมิฬเกียรติหมู่สี่ ฮ่า หลานผมเองเป็นไงแอกเลย ชื่อใหม่แต่หมัดจัดจ้าน
คมพยัคฆ์ดำทมิฬ จับมือ ได้คู่เอกแล้วขึ้นกระดานไป
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เฮ้ยจริงเลยวะ
เออจริงเลยวะ
เฮ้ยจริงดิ
พี่ไม่ได้โม้นะเว้ย
เฮ้ยจริงอะ
จริงดิ
โห
เออพี่มองรู้เปล่าว่าไอ้ดำได้ขึ้นชกกันนะ
เออใช่พี่
จริงเหรอ จริงเหรอวะไอ้ดำ
จริงสิพี่ เนี่ยถ้าฉันเก่งอย่างพี่นะก็คงจะดี เวลาฉันขึ้นชกอ่ะจะได้ไม่แพ้ใคร
เดี๋ยวไอ้ดำใครว่าข้าไม่เคยแพ้ใคร มันมีนักมวยอยู่คนหนึ่งอะ ที่ข้าชกไม่เคยชนะมันเลย มันชื่อ คมพยัคฆ์
คมพยัคฆ์ดำทมิฬ จับมือ ได้คู่เอกแล้วขึ้นกระดาน
พี่ปาน ฉันมีเรื่องจะบอกพี่อะ แต่เรื่องเนี้ย รู้กันเฉพาะเราสองคนนะ คือ ไอ้ดำอ่ะมันแอบไปเปรียบมวยมา ฉันห้ามเท่าไหร่มันก็ไม่ฟัง ฉันพูดมันก็เถียง นี่และอีกอย่างนะคู่ชกของมันเนี่ยก็เป็นแชมป์ด้วยพี่ พี่เป็นแม่พี่ต้องห้ามมันนะ ฉันไม่อยากเห็นมันโดนกระทืบอะ เผลอๆอาจจะพิการก็ได้นะพี่
<laughs>
เฮ้ย ชนะแน่เลยเอาดำนะเป็น
เกียร์โมเต ดำนะเป็นเกียร์โมเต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 ดำนะเป็น ไปต่อยหนักๆเลยต่อยหนักๆต่อยหนักๆดิ เป็นเกียร์โมเตดำนะเป็นเกียร์โมเตดำนะเป็นเกียร์โมเตดำนะเป็นเกียร์โมเต
เอ้านะ
ฮะ น้าเอง
น้าเตรียมตัวยังอ่ะ
เฮ้ย เป็นตัวอะไรวะ
ก็พรุ่งนี้ฉันไปชกไงนะ
คือ น้าว่า เองเปลี่ยนใจไหม
ฉันไม่เปลี่ยนหรอกนะ
โอ้โห
ฉันตั้งใจแล้วฉันจะชกให้ได้
โอ้โห แต่คู่ชกของเองมันเป็นแชมป์นะเว้ย
ฉันไม่กลัวหรอกนะ
โอ้โห
ฉันอยากเป็นนักมวยจริงๆนะ
นั่นแน่ นับ1 ถึง 3ให้เปลี่ยนใจ
นะนับถึงพันฉันก็ไม่เปลี่ยนหรอก
โอ้โห มันทำไมมันดื้อ ฮะ เองจะไปชกมวยอ่ะว่าแหละ ขอแม่ยัง แน่จ้าจ้า ถ้ายังไม่ได้ขอ ฉันก็ไม่พาแกไปชกฮ่าแล้วเกิดแม่แกด่าฉันตายทำไงอ่ะ ไม่ขอก็ไม่พาไปฮ่าโถ จำไว้
แม่
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับและช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับมวยคู่เอกประจำวันนี้พบกับนักมวยฝ่ายแดงแชมป์เหนือแชมป์ตัวจริงขวัญใจประจำจังหวัดของเราผู้ปราบมาแล้วทั่วทุกสารทิศแม้แต่จอมโหดเมืองสุรินทร์ยังต้องแพ้ให้กับเขาขอเชิญทุกท่านพบกับ คมพยัคฆ์ลูกพระบาท และสำหรับคู่ท้าชิงของเราในวันนี้นะครับฝ่ายน้ำเงินเป็นนักชกหน้าใหม่หัวใจเกินร้อยสถิติการชกไม่เคยแพ้ใคร ไม่เคยชนะใคร ไม่เคยชกกับใคร ขอเชิญทุกท่านพบกับดำทมิฬเกียรติหมู่สี่
ฉันขอโทษนะแม่ ที่ไม่ได้บอกแม่ก่อน พอดี วันนี้ที่วัดเขามีงาน ฉัน ขอไปชกมวยได้ไหมแม่
แม่ท่านผู้ชมครับสงสัยดำทมิฬคงจะไม่กล้าต่อกรกับคมพยัคฆ์จริงๆแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผมเอาเป็นว่าผมตัดสินการชกเลยแล้วกันนะครับผม และสำหรับผู้ชนะของเราในคู่เอกวันนี้ได้แก่คมพยัคฆ์ลูกพระบาท
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แม่ มาแล้ว ไอ้ดำ ขอเสียงหน่อย
เอาละครับท่านผู้ชมครับและผู้ท้าชิงฝ่ายน้ำเงินของเรามาแล้วนะครับวันนี้เราไม่ cancel ครับเราไม่มี cancel คู่เอกนะครับเราจะชกกันต่อครับผม
มา เร็ว เดี๋ยวมาเลย
คนเราเนี่ยนะ ตัดสินใจจะทำอะไรแล้วอ่ะ มันต้องทำให้ถึงที่สุด สู้ให้ถึงที่สุด อย่ายอมแพ้เขานะลูก
จ้ะแม่
อ้าว นี่
นี่แม่นั่งทำให้ฉันเหรอเนี่ย ขอบคุณจ้ะแม่
คนเราเนี่ยนะ ตัดสินใจจะทำอะไรแล้วอ่ะ มันต้องทำให้ถึงที่สุด อย่ายอมแพ้เขานะลูก
แม่
ไอ้ดำ เป็นยังไงบ้างลูก
ชนะแล้วแม่ฉันชนะแล้ว
จริงเหรอ
จริงจ้ะ
เออดีดี เจ็บตรงไหนบ้างลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เจ็บเลยจ้ะ นี่ค่าตัวฉันจ้ะแม่ ฉันให้แม่หมดเลย
โถลูก ขอบใจนะมาให้แม่กอดพี่มา ใจนะลูก
แม่
ทำไมอะ
ฉันขอคำปรึกษาแม่หน่อยสิ
เรื่องอะไรล่ะ
แม่ว่า จะให้ฉันเรียนต่อดีหรือไปชกมวยดีล่ะแม่
ถ้าเองจะเลือกเรียนต่อ เองคิดว่าจะทำมันให้ดีที่สุดได้ไหม แล้วถ้าเองคิดว่าเองจะเลือกชกมวย เองจะทำให้ดีที่สุดหรือเปล่า อ้าว ถ้าอย่างนั้นน่ะก็เลือกตามที่ใจชอบเลยลูกชีวิตของเองเลือกแบบที่มีความสุข
งั้นฉันเลือกชกมวยนะแม่
เอาเลยลูก เลือกอย่างที่มีความสุขที่สุดแต่จำคำแม่ไว้อย่างหนึ่งนะ เลือกจะทำอะไรแล้วอะ ทำมันให้ดีตั้งใจทำให้ดีที่สุด ถ้าวันไหนที่เองทำแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าท้อ ให้คิดว่าให้สู้ต่ออีกนิด อย่าไปยอมแพ้มัน เข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะ
จริงๆแล้วทุกอย่างที่แม่สอนมันคือสิ่งที่แม่ทำให้ผมเห็นมาตั้งแต่เด็ก คำสอนของแม่ ก็ยังคงเป็นแนวทางที่ผมใช้ในการดำเนินชีวิตจนถึงทุกวันนี้
แม่พามาส่งถึงที่แล้ว จำแม่ไว้นะ จะแพ้จะชนะเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวเรา ถ้าวันไหนเกิดท้อขึ้นมา อดทนไว้นะลูก
จ้ะแม่
รักษาเนื้อรักษาตัวนะแม่ไปก่อนนะ
แม่ ฉันไม่มีอะไรจะให้แม่จ้ะ นี่ผ้าพันมือฉันจ้ะ ฉันให้แม่ไว้
ขอบใจนะลูก ดูแลตัวเองดีๆนะ อย่ายอมแพ้ใครเขาง่ายๆล่ะ แม่ไปก่อนนะ
จ้ะ
อย่าร้องไห้หนีกลับบ้านนะลูก
นั่นเป็นภาพสุดท้ายที่ผมได้เห็นหน้าแม่ ระหว่างเดินทางกลับบ้าน แม่ประสบอุบัติเหตุ และจากผมไปแบบไม่มีวันกลับ สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดก็คือ ชัยชนะความสำเร็จต่างๆที่ผมได้รับ แม่กลับไม่เคยได้เห็น มันเลยสักครั้งเดียว ทุกวันนี้ถึงผมจะมีชื่อเสียงโด่งดัง จนหลายๆคนยกให้ผมเป็นฮีโร่ แต่คนที่ทำให้ผมเป็นฮีโร่ได้ทุกวันนี้ คือผู้หญิงตัวเล็กๆเงียบๆคนหนึ่ง นั่นก็คือ แม่ฮีโร่ของผมครับ ผมคิดว่า ในเมื่อเราลงทุนและทำแล้ว แค่นี้เหรอที่เราจะท้อ ลองสู้อีกที ขอสู้ต่ออีกนิดนึง นี่แหละครับถึงได้เป็น บัวขาวยืนในจุดนี้ได้ทุกวันครับ
ถ้าไม่ขอก็ไม่ชก จำไว้ เพราะว่าฉันไม่พร้อมโอ้ย ซ่าซ่าไปขอซะขอแม่ก่อนขอแม่ก่อนแล้วว่ากัน
Action
ได้ค่ะ
ก็ปล่อยไปไม่ต้องสนใจมัน
เราไม่สนแล้ว
แม่กู
คิดว่าเปิดวิทยุ
ใช่แล้วก็ ไม่มีใครฟังกูเลย
5 ครับ 7 take 1 Action.